สวัสดีค่ะ สวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Rakoonda Channel นะคะคลิปวิดีโอที่ 183 แล้วนะคะ อย่างที่พี่บอกเสมอค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์ให้เราด้วย และถ้าคุณคิดวิดีโอนี้ใช่นะคะ ก็ช่วยกดแชร์ให้เราด้วยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ เป็นการตอบคำถาม RFE ค่ะ ก็ที่อยากจะโฟกัสนะคะ และอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจก็คือในกรณีที่คุณโดน RFE หรือคุณจะยื่นเอกสารทางการเงินให้ทางหน่วยงาน USCIS หรือหน่วยงานใดก็ตามการที่จะทำเกี่ยวกับสถานะเนี่ยพี่มองว่าการทำแบบนี้เหมือนกับเป็นการไม่ให้เกียรติเขานะคะเคสเนี้ยเป็นเคสที่พี่อยากจะมาเล่าให้ฟัง คือตัวน้องเองเขาไม่รู้อะไรหรอก คือสปอนเซอร์เนี่ยเขาส่ง statement มา statement เนี่ยมีทั้งหมด 39 หน้าค่ะ เขาดันแยกมาเป็น 2 ไฟล์นะคะ พอพี่เปิดไฟล์ปั๊บโอเค มี bank guarantee พี่ก็โอเคเสร็จพี่ก็เลื่อนไปนะคะ จากนั้นปั๊บพี่ก็ไปดูไฟล์ที่ 1 ไฟล์ที่ 1 ขึ้นหน้า 1 ไฟล์ที่ 2 ขึ้นหน้าที่ 3 คือแบบมันกลายเป็น 2 ไฟล์อะไฟล์หนึ่งอะเป็นเลขคี่ อีกไฟล์หนึ่งเป็นเลขคู่ คุณคะ ถ้าคุณยื่นไปอย่างนั้นเนี่ยถามว่าเขาจะมาเปิดแล้วมาเรียงหน้าให้คุณไหมคำตอบคือไม่ใช่นะคะ และไม่ว่าจะเป็นทนายความหรือเป็นอะไรก็ตาม หรือเป็นเอเจนซี่ที่อเมริกาพี่ได้บอกเลยเขาไม่ได้เรื่องมากนะ แต่เขาไม่ได้มีหน้าที่มาเรียงเอกสารคุณ เขามีหน้าที่รวบรวมเอกสารคุณ ถ้าคุณเจอคนที่แบบเขาค่อนข้างจะนั่นแบบเขาก็ส่งไปทั้งอย่างนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่มีความละเอียดเขาจะส่งไปแบบนั้นเลย คุณเองก็อาจจะโดน reject ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวคุณเองต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะนะคะด้วยกันเนี่ยพี่เต้ก็อยากจะบอกว่าอันเนี้ยมันดูไม่เรียบร้อย มันไม่ใช่ไม่เรียบร้อยธรรมดานะ มันดูเหมือนมันเป็นการไม่ให้เกียรติหน่วยงานเขาอะคุณลองคิดดูดิ แผ่นเนี้ยทั้งแผ่นเนี่ยเป็นเลขคี่เลขคี่แผ่นเนี้ยเป็นเลขคู่เลขคู่อะแล้วใครเขาจะมานั่งเรียงให้คุณก็ต้องมาสลับวางอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดความวุ่นวายหลาย ๆ อย่างมาก พี่ก็เลยบอกกับทางลูกค้าพี่แล้วก็คือทางนักเรียนนะคะพี่ก็บอกว่าน้องคะช่วยดำเนินการแจ้งสปอนเซอร์น้องด้วยว่ารบกวนช่วยสแกนใหม่นะคะเป็นหน้า 1 2 3 4 เรียงมาให้เราด้วยการที่น้องแยกไฟล์เป็น 2 ไฟล์เนี่ยพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแยกมาทำไม พี่ไม่สามารถที่จะมารวมเอกสารให้เราได้ เพราะว่าหน้าที่พี่แค่รับจากเอกสารจากคุณและส่งไปให้เขาพี่ไม่มีสิทธิ์จะไปตกแต่งเอกสารอะไรของคุณทั้งทนายทั้งเอเจนซี่ที่เนี่ยเขาก็ได้แค่แบบดูแล้วก็บอกว่าอันนี้มันควรจะเป็นยังไงแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะใส่ใจด้วยตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยอยากจะฝากบอกไว้เลย แล้วก็เอามาเล่าเป็นอุทาหรณ์นะคะ เราไม่ได้บอกว่าเขาผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราบอกเขาว่าเขาควรจะปรับปรุงแก้ไข อย่างที่เราบอกเสมอค่ะ ทุกวิดีโอนะคะ เรารีวิวจากประสบการณ์ตรงที่เราทำงานร่วมกับทางสถาบัน และก็นักเรียนที่มาใช้บริการกับเรา และเราก็ส่งต่อบริการไปให้ เราไม่ใช่ทนาย Immigration Law นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเนี่ยพี่เต้บอกเสมอเลยค่ะ ให้ไปปรึกษาทนาย Immigration Law จะดีที่สุดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ